สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาต้มยำต้มยำปลานิลนะคะ ต้มยำสมุนไพรขมิ้นนะคะปลานิลนะคะ นะคะ เราจะใส่โหระพานี่นะคะ เราจะมีข่าตะไคร้นะคะขมิ้นนะคะพริกสดนะคะ พริกสดเครื่องปรุงรสนะคะ เราก็จะใส่ตำเอาขมิ้นเนี่ยตำไปในครกนะคะ แล้วเราก็ใส่ข่าตะไคร้หัวหอมนะคะข่าตะไคร้หัวหอม ขมิ้นนะคะ ขมิ้น แล้วก็ปลานิลนะคะปลานิลเราใส่เกลือเครื่องปรุงรสนะคะ เราใส่ไปแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะทำให้เขาสุกนะคะ นี่เขากำลังเดือดนะคะเดี๋ยวเราก็จะมีนะคะใบโหระพาเราจะใส่ใบโหระพาแทนผักชีนะคะนี่ค่ะ อันนี้เราก็จะใส่มะเขือเทศนะ เป็นสมุนไพรไปเลยนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ลงไปนะคะ ง่ายๆนะคะวันนี้เราก็ไม่มีอุปกรณ์อะไรเยอะนะคะ มีอุปกรณ์ไม่เยอะนะคะ อันนี้เราก็จะ ให้เขาสุกนะคะ แล้วก็ปรุงรสแล้วก็ชิมนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง อันนี้เราจะเปิดไฟสักนิดหนึ่งนะคะ ให้แรงให้น้ำเขาเดือด นี่นะคะ ดูนะคะกำลังกำลังสุกแล้วนะคะ เรานี่ปลาปลาเราก็จะหั่นเป็นชิ้นขนาดนี้นะคะ อันนี้เราทำเครื่องปรุงไว้เลยค่ะ เพราะว่าทุกคนก็จะคงจะทราบว่าต้มยำแต่ละชนิดก็ทำอะไรบ้างบางคนก็ไม่ใส่ขมิ้นแต่ว่าเราใส่ขมิ้นเป็นสมุนไพรนะคะ ให้น้ำเดือดนะคะ ให้น้ำเดือดให้ปลาสุกนะคะ น้ำเดือดปลาสุกเลยจ้ะ กำลังเดือดเลยนะคะ ขมิ้นนะคะเราจะโรยด้วยใบโหระพานะคะให้น้ำเดือดให้ปลาสุกและน้ำเดือดก่อนนะคะเราก็จะโรยด้วย ใบกะเพรานะคะใบกะเพรานะคะ พอร้อนแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปนะคะ ใส่กะเพราลงไป ใส่กะเพรานะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสแล้วเราก็มาไปตักขึ้นนะคะ ไปเตรียมตักใส่จานได้เลยนะคะถ้วยนะคะ มาเตรียม นี่เราก็ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเปิดฝานะคะ ต้มขมิ้นนะคะต้มต้มยำปลานิลขมิ้นเหลืองนะคะ นี่นะคะ เป็นสมุนไพรนะคะ เอามากินร้อนๆเราก็จะตักนะคะ ใส่ถ้วยใส่จานเลยจ้ะ นะคะเพราะจะร้อนมาก ค่ะเรามาตักกันได้เลยนะคะเพราะว่าไม่มีเครื่องปรุงอะไรเยอะหรอกค่ะก็มีที่ ที่เอ่ยไปนะคะก็มีข่าตะไคร้หัวหอม มะเขือเทศนะคะใบกะเพรา เราไม่ได้ใส่ผักชีนะคะปลานิลนะคะแล้วก็ใส่เครื่องปรุงรสมะขามเปียกนะคะมะขามเปียกไปด้วยนะคะอันนี้เราก็จะตักใส่จานเลยนะ ใส่จานนะคะใส่ถ้วยค่ะพูดผิดค่ะ ใส่ถ้วยนะคะ เราก็จะเราจะแบบว่า เราจะซดน้ำนะคะจะเป็นขมิ้นเหลืองๆนะ ซดน้ำ เอาน้ำเยอะๆนี่นะคะ แล้วเดี๋ยวว่าถ้าอยากกินเผ็ดก็โรยด้วย นี่ค่ะเราจะตักช่วงน้ำนะคะ เน้นสมุนไพรเยอะๆ หวัดจะได้ไม่เป็นหวัด นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะโรยด้วยพริกป่นนะคะ เราใช้ข่า ข่าแก่นะคะแก่หน่อยนะคะ แล้วเราก็โรยนี่นะคะ ให้มีรสเผ็ด ให้มีรสเผ็ดขึ้นนะคะ ให้มีรสเผ็ดเผ็ดนะจ๊ะ ก็จะมีรสเผ็ดแล้วก็อร่อยนะคะ นี่นะคะ เราเนี่ยเป็นปลานิลนะคะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ นี่นะคะ มีน้ำเยอะๆเสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่หัวแล้วใบกะเพรานะคะ มีอะไรที่บ้านเราก็ใส่นะคะปรุงได้ต้มยำนี้ใส่ได้หลายอย่างนะคะ นี่เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มยำนะคะขมิ้นนะคะขมิ้นเหลืองค่ะต้มยำปลานิลขมิ้นเหลืองนะคะสมุนไพรแซ่บๆเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ